สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เจอกับแอดไฟอีกแล้วนะครับผมจำได้ไหมเอ่ยว่าใคร นะครับ ค่ะ เท่ไหมครับ สีตัวนะครับ สีผมสีชมพูตามเทรนนะครับผม โคตรเท่เลยวันนี้ <laughs> วันนี้นะครับผมเรามีสัตว์พิเศษนะครับ พิเศษมาก มาใหม่เลยนะครับผมวันนี้เราไปจับกันนั่นก็คือ เรนเดียร์นั่นเองนะครับผมเรนเดียร์นะครับ มันมีจริงๆหรอในเซิร์ฟนี้นะครับผมมีจริงๆนะครับผมสดๆใหม่ๆเลย นี่เลยครับ ชิปเรนเดียร์นะครับ เอ๊ะ นี่ไงครับเรนเดียร์ ทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยนะครับผมวันนี้เราก็จะพามาชุบกันพร้อมทั้งรีวิวเรนเดียร์นะครับ ไปพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยครับผม ตรงนี้ก็คือที่ชุบสัตว์ของบ้านเอสฟานะครับผมเป็นไงเท่ไหมเป็นคนจีนครับผมว่าเป็นคนจีนฮะกินอยู่ในเมืองไทย <laughs> มาเลยครับทุกคน เรนเดียร์นะครับ วิธีการจับก็ปกติเลยครับยิง มันก็คือไอ้น้องกวางนั่นเองครับ ที่อยู่ในแดนเหนือนะครับ นี่ อ้อลืมไปครับทุกคนก็ลืมไปเลยนะครับ ทุกคนว่ามันไม่ต้องจับแล้วนะครับ เพราะว่าตอนที่รับของมาเนี่ย คนส่งเขาได้เข้าเผ่าเรานะครับ ชุบชิฟ้ามามันก็เลยเป็นสัตว์ของเผ่าแล้วนะครับ เราไม่ต้องจับใหม่เลยแอดฟ้าก็ได้เตรียมอานเอาไว้แล้วนะครับ นี่เลยอานของมัน นี่อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียนะ อันนี้ตัวเมียครับผมอันนี้ตัวเมีย นี่เราเอาพาน้องออกไปข้างนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะจับทีเดียว2ตัวเลยครับผม นี่ให้ดูไว้ก่อนนะครับ ให้ดูก่อนให้ดูก่อนดูซิดูซิ น้องมันมีจริงๆนะคะเรนเดียร์จริงๆ ดูพุงน้องสิ ตุยนุยมาก โอ้ย Jingle Bell Jingle Bell <laughs> โอ้ยดูสิ มันมีได้ยังไงครับ มันมีได้ยังไง ใหม่ล่าสุด ใหม่ล่าศาสตร์เลย ไปครับเราไปจับตัวผู้กันต่อนะครับผม ไปเลยตัวผู้นะครับนี่ปิดประตูก่อนเลย อ้าวอ้าว <laughs> โอ้ยทะเลาะกับประตูบ้านตัวเองทุกวัน มาเลยครับผม ตัวต่อไปครับ ตัวผู้แน่นอนครับผม นี่ มาน้องมา มา โอ้ยโอ้โหนี่ตัวผู้นะครับ ตัวผู้ นี่กดคิวให้น้องสักครู่นะครับ กดคิวให้น้องหน่อย โอเค มาลูก มาอยู่กับป๊าป๊านะลูก มาเลยนี่ครับผม ฮันนา แฮ มาใหม่ล่าสุด มาใหม่ล่าสุด นี่เลย โอ้โห และนี่นะครับผมกวางเรนเดียร์นะครับ กวางเรนเดียร์จริงๆ มันไม่มี <laughs> มันไม่มีในโดโดเด็กนะครับ นี่ อาจจะเป็นที่ต่างประเทศเขาทำมานะ โอ้โห ตัวผู้สวยมาก ตัวผู้สวยมาก ตัวผู้ก็จะมีขนแบบนี้นะครับ สีทองนะครับผม โอ้โห ขาเงาวาว งานเขาสวยจริงๆครับ โอ้ ดูตูดน้องสีน่ารัก น่ารัก น่ารัก ในดุกซิกดิก โอ้ ดุกดิก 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 <laughs> แล้วนี่ก็เป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมียก็จะสีแบบ มืดๆโทนดำๆหน่อยนะครับ แต่น้องก็สำคัญเหมือนกันนะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาผสมเรนเดียร์ให้ทุกคนดูครับผม นี่เป็นไงครับเขาน้องนี่เลย ดูเขาน้องสิ ดูสิ โอ้โห ต้องพาไปถ่ายที่แดนเหนือครับ ต้องพาไปถ่ายที่แดนเหนือเท่านั้น ดูสิ โอ้โห มันน่ารักจริงๆ อือหือ ไงจ๊ะลูก โอ้โห น่ารักมาก น่ารักมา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 กนี่เลยนะครับผม ก็ไอ้ฟ้าก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับว่าไอ้ฟ้าได้มาจากร้านไหนนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่ ลงทะเบียนจดทะเบียนพาณิชย์เรียบร้อยนะครับผมไว้ใจได้ 100% ส่วนราคาอันนี้ต้องทักไปถามร้านเองนะครับผม กวางเรนเดียร์เซิร์ฟเรามีแล้ว ฮู้ฮู้ เรามีกวางเรนเดียร์แล้ว ว้า เครียดหน่อย เครียด โอ้โห น่ารักจริงๆ เดี๋ยวเราจะพาน้องไปแดนเหนือนะครับ ไปแดนเหนือกันลูก ไปแดนเหนือกัน
ตอนนี้นะครับผมแม่ฟ้าก็ได้มาอยู่ที่แดนเหนือแล้วนะครับผมเพื่ออะไร <laughs> เพื่อมาถ่ายรูปน้องๆโดยเฉพาะเลยนะครับน้องเรนเดียร์น้อยของพี่นะครับผมนี่เลยครับผมภาพชัดๆนะแม่ฟ้าก็ได้ใส่สร้อยทองให้น้องแล้วก็อานสีแล้วนะครับตอนนี้เป็นอานสีแดงนะครับเป็นตัวเมียตัวเมียก็จะขนสวยมากๆสงสัยไม่คิดจะพูดผิดไปด้วยนะครับว่าตัวเป็นตัวผู้นะครับเป็นตัวเมียนะครับผมที่ขนสวยแบบนี้นะครับ ตัวเมียผม ตัวเมียขนสวยมากครับผมตรงนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะครับหูเท่มากก็จะดูดุดันขึงขังนะครับแล้วดูพุงน้องนะครับพุงตะมุตะมิของน้องนะครับนี่ <laughs> พุงน้องนะครับโอ้ยพุงย้อยๆด้วยมีเหนียงด้วยนะครับผมแผงคอน่าขยุ่มจริงๆเลยน่าขยุ่มจริงๆเลยเนี่ย เฮ้ยฟ้าก็ขอถ่ายรูปสักหน่อยนะครับผมถ่ายรูปเอาไว้ทำเป็นปกคลิปนะครับนี่เลย สวยมากครับสวยมาก ฮ่าแน่ สวยมากจริงๆนะครับ โอ้นี่นะครับแอดฟ้าก็จะพามาดูค่าพลังของน้องนะคะเวลค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าเราเอาไว้โชว์อย่างเดียวนะครับ โชว์อย่างเดียวเลย นี่ก็สามารถอัพเวลได้อีกนะครับ นี่เลย นี่เลยครับผม งานก็น่าจะมาจากตัวกวางที่อยู่ในแดนเหนือนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวอะไรนะเมกาโลซอรัสเหรออ๋อก็ประมาณนี้ครับผม มาดูเขาน้องนะโอ้ยนี่อะไรเนี่ย ก็ดูเขาน้องนะครับ เขาสวยๆน่ารักของน้องนะครับ ดูสิ Jingle Bell Jingle Bell <laughs> มันน่ารักจริงๆเลยอ่ะโอ้โหงาน detail เขาดีมากครับ detail ดีมากจริงๆนะครับ แล้วดูความเงาแววของขาน้องนะครับ ดูสิขาเงาวาวมากฟ้าก็จะขี่ให้ดูนะครับทุกคน นี่เลย นี่โอ้โหก็ค่อนข้างกระโดดไกลนะครับ กระโดดไกลมาก ปึ๊บ ไปไปลูกไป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 ไกลนะครับทุกคนไกลมาก ลงกันเลย นี่ครับ ตัวนี้ตัวผู้นะครับ ก็กระโดดไกลเหมือนกันนะ นี่ นี่เลยโอ้โห นี่ครับทุกคน นี่ อึบชึง ตอนแรกนะครับเอฟฟ้าก็อยากจะมาผสมให้ดูนะครับ แต่ว่าเสียดายมากที่ตัวเมียติด cooldown การผสมอยู่นะครับ ก็อาจจะเป็นคลิปหน้านะครับ ที่เอฟฟ้าจะมาผสมตัวน้องให้ดูนะครับ ว่าลูกน้อยของน้องน่ารักแค่ไหนนะครับผมนี่เลยลองดูนะครับ ก็จบคลิปไปแล้วนะครับผมสำหรับรีวิวน้องกวางเรนเดียร์นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมาเอาชีวิตรอดกันกับเซิร์ฟ Dinosarin นะครับจุ๊กกู้บุยบุย